ดูด่วนวันนี้เดือดทีมชาติไทยลั่นฟิลิปปินส์ร้องแน่ชนะชำระแค้นเพื่อเข้าชิงอย่างเดียวไม่มีอ้างอะไรทั้งนั้นแล้ว อีชิอิใส่เกมรุกจัดเต็มราชมังมีคึกขณะที่เวียดนามประกาศศักดาเจอใครก็แชมป์ตัวบราซิลพร้อมจัดให้เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงนะครับการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วยสี่พรีเซนเตอร์นะครับนำโดยมาดามแป้ง ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศนะครับแอนทองประสมแอปเท็กซ์ออนและก็พิธีกรมากความสามารถป๊อปวราวุธตัวแทนสามประกันไฮไลท์นะครับประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุประกันเดินทางตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจคาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับคลิปนี้เนี่ย จะเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันวันนี้นะครับนัดสำคัญชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับเวลาสองทุ่มที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับเป็นเกมสำคัญของทีมชาติไทยที่จะชี้วัดว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบชิงได้หรือเปล่านะครับเกมแรกเนี่ยเราไปแพ้ฟิลิปปินส์มาแบบน่าเจ็บใจหนึ่งประตูต่อสองเกมนี้กลับมาเล่นที่ราชมังถ้าอยากจะเข้ารอบแบบอัตโนมัติชนะ ประตูเนี่ยต้องห่างสองลูกเป็นต้นไป สองศูนย์ สามหนึ่ง สี่สอง จะเข้ารอบชิงไปเจอกับเวียดนามทันทีแต่ถ้าเกิดสมมุติชนะ เพียงแค่หนึ่งลูกอย่าง สองหนึ่ง สามสอง สี่สาม เนี่ยต้องต่อเวลาพิเศษถ้ายิงกันไม่ได้อีกก็ต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วทีมชาติไทยเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเล่นที่ราชมังที่เป็นหญ้าจริงแล้วก็นักเตะเนี่ยเหลือแค่เอกนิษฐ์คนเดียวที่ยังไม่พร้อมแต่ก็ซ้อมได้แล้วแต่อาจจะยังลงเล่นไม่ไหวแต่คนอื่นเนี่ยพร้อมหมดจัดชุดเต็มได้เลยแบบไม่ต้องกัก ต้องชนะอย่างเดียวเพื่อเข้าชิงนะครับเพราะวันนี้เนี่ยคุณผู้ชม ถึงแม้ว่ามันจะตรงกับวันหยุดส่วนใหญ่กลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่กันใช่ไหมแต่ล่าสุดอัปเดตตอนนี้มีแฟนบอลเนี่ยมาจับจอง แล้วก็จะเข้าไปชมเกมนี้เนี่ยบัตรถูกจำหน่ายไปแล้วเนี่ย สองหมื่นสามพัน ใบครับคุณผู้ชมและคาดว่าจนถึงเวลาแข่งเนี่ยจะมีแฟนบอลเข้าไปชมประมาณ สามหมื่น กว่าคนก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับในช่วง ปลายปีแบบนี้และอย่างที่บอกว่าแฟนบอลไปเนี่ยเขาก็หวังที่จะเห็นทีมชาติไทยเล่นเกมรุก เล่นให้มันสนุกแล้วก็เอาชนะเพื่อเข้าชิงชนะเลิศได้ ถึงแม้แฟนบอลไทยจะด่าจะติจะวิจารณ์ยังไงแต่ในเมื่อวันแข่งขันจริงเราต้องการกำลังใจแฟนฟุตบอลชาวไทยก็พร้อม support ครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเตะไทยก็เก็บคำวิจารณ์คำด่าเนี่ยเอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้ววันนี้ สะสางฟิลิปปินส์ให้เต็มที่เอาชนะให้ได้จากคำด่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นคำชมชื่นชมแน่นอนนะครับรอดูวันนี้คือเดือดแน่ สามหมื่น กว่าคนผมว่าถึงและที่สำคัญนะเราเนี่ยออกตัวแบบจัดเต็มไปแล้วเฉลิมศักดิ์อักขี พูดไปเลยเขาบอกว่าเขาเนี่ยรับรู้ได้ว่าทีมชาติไทยแพ้ฟิลิปปินส์อาจจะทำให้แฟนบอลไม่ประทับใจใช่ไหมคุณผู้ชมแต่อยากให้ทุกคนรู้ว่านักเตะก็เสียใจไม่แพ้แฟนบอลแมตช์นี้จะพยายามชนะเพื่อเข้ารอบต่อไปให้ได้ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลให้เข้ามาเชียร์เยอะๆที่สนาม จำได้ว่าแมตช์ที่ทีมชาติไทยแพ้ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ดีใจมากจนร้องไห้และแมตช์นี้ฟิลิปปินส์พวกเขาจะร้องไห้อีกครั้งเพราะทีมชาติไทยจะทำให้ฟิลิปปินส์ไม่ได้เข้ารอบชิงทีมชาติไทยจะเข้าไปชิงแทนนี่ ออกตัวขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยรอดูนักเตะไทยต้องโชว์เต็มที่แฟนบอลพร้อม support แน่ คือถ้าวันนี้ชนะได้โอ้โหบอกเลยว่ากระแสความคึกคักก็จะมา แต่ถ้าโดนก็ ก็จะเป็นอีก feel แต่ยังไงซะวันนี้ก็ต้องเชียร์ให้ทีมชาติไทยชนะนะครับ ไม่ว่าจะพูดอะไรสุดท้ายเนี่ยผมพูดเลยนะมันอยู่ที่ผลงานในสนาม ต้องเล่นเพื่อชนะใจแฟนบอล ให้ได้จริงๆคุณผู้ชมต้องเล่นเพื่อชนะใจจริงๆ คือโอกาสมันมีไม่เยอะแหละคือถ้าวันนี้พลาดเนี่ยบอกเลยว่ากระแสมันจะเซ็งๆแล้ว แล้วก็โดนด่ากันอีกอะแต่ถ้าวันนี้ชนะมันจะเป็นอีกแบบเข้าชิงให้ได้ก่อนนะครับส่งท้ายปลายปีด้วยการที่ชนะและเข้ารอบชิงเนี่ยแฟนบอลชาวไทยก็น่าจะมีความสุขนะครับเกมวันนี้อิชิอิบอกเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะทั้งนั้นมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแท็กติกเกมรุกผมผมยังเชียร์นะให้กลับมาเล่นแบบที่เราถนัดคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่ต้องไป สี่ สาม สาม แบบช่วงที่ผ่านมาและผมรู้สึกว่าโอ้โหมันมันไม่ใช่สำหรับทีมชาติไทยอ่ะและยิ่งวันนี้ฟิลิปปินส์เข้ามาอุดแน่ทีมชาติไทยต้องเปิดเกมรุกพอเปิดเกมรุกเนี่ย ต้องใส่นักเตะเกมรุกให้เยอะที่สุดหรือเล่น สี่ สาม สาม ได้แต่ไอ้กองกลางมิดฟิลด์สองคนที่ทำเกมอ่ะ ต้องไม่ใช่อัครพงศ์กับพีรดลเพราะสองคนนี้ไม่ถนัดเกมรุกต้องใส่ไม่ก็วรชิตเบนเดวิดอะไรขึ้นไปเล่นข้างบน เวเดเชอร์อะไรแบบนี้ครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นจัดเต็ม ไม่ต้องกักอะไรแล้วเปิดเกมรุกเต็มที่คือเราเราตามหลังเขาไงเราก็ต้องโฟกัสที่เกมรุกแหละคือฟิลิปปินส์น่ะอุดแน่แต่สิ่งที่ผมย้ำอยู่เสมอว่าสมาธิต้องดีและอย่าประมาทอย่าเสียประตูไวคือถ้าเกมนี้มันเสียประตูก่อนอีกเนี่ยเหมือนนัดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะกลับมายากเลยเพราะเราจะตามหลังถึงสองลูกเลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นจัดเต็มแล้วก็ปิดเกมให้ได้โดยไวที่สุดนะครับต้องเปิดเกมรุกตั้งแต่นาทีแรกนะอีชีบอกเลยเป้าหมายหลักก็คือบอกไปแล้วว่านักเตะลงไปเนี่ยต้องเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ และที่สำคัญเราได้ปรับปรุงรายละเอียดที่ผ่านมาแน่นอนเกมนี้จะทำผลงานให้ได้ดีอีกครั้งนะครับสิบเอ็ดตัวจริงอย่างที่ผมเคยพูดไป ผมจะกลับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเนี่ยปฏิวัติ แผง back four สี่คนเนี่ยในเมื่อแบ็กซ้ายมันขึ้นเกมไม่ได้ ผมเปลี่ยนใจแล้วผมเอามิเคลสันไปเล่นพอแบ็กขวาอย่างน้อยยังพี่สุพนันอะไรที่เล่นได้แต่แบ็กซ้ายที่ผ่านมาไม่ได้เลยแต่มิเคลสันเนี่ยพอได้ไปเล่นร่วมกับสุภโชคโอเคมิเคลสันซ้ายขวาสุพนันเซนเตอร์พันษาคู่โจนาธานอันนี้คือตัวที่ผมอยากเห็นนะ พันษามาเนี่ยผมว่าเอาไปเล่นลูก set piece ลูกนิ่งในการลุ้นทำประตูได้ นะตรงกลางเนี่ยเวลาเทพอะตัวรับหนึ่งคนนอกนั้นก็จัดเกมรุกไปเลยนะครับเวเดเชอร์เบนเดวิด แล้วก็มีสุประโชคสารชาติ ขวาเป็นสุพนัทหน้าเป้าเป็นพาทิกเบนเดวิดต้องมาแล้วและให้น้องทำเกมรุกแบบเต็มที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเล่นร่วมกับสุประโชคสุพนัทพาทิกผมว่าเซนทันกันผมว่าอยากเห็นสี่แนวรุกเซตนี้ลงเล่นนี่คือสี่ที่คนอยากเห็นมากนะแต่ไม่ค่อยได้เห็นกันสักทีเพราะอีชีก็ปรับมาตลอดและที่สำคัญคือเจ็บหลายๆคนด้วยแต่เกมนี้ทุกคนพร้อมอ่ะผมว่าจัดลงไปเลยไม่ต้องเก็บใครไว้เป็นตัวสำรองแล้วคือเวลาทีมชาติไทยเก็บใครไว้เป็นทีเด็ดนะมักจะลงมาแล้วไม่เป็นทีเด็ดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่กันตั้งแต่แรกเลยคุณผู้ชม นะอยากเห็นมากสี่แนวรุกผมว่าจะเป็นสี่แนวรุกชุดนี้เนี่ยลุ้นอยู่ลุ้นยิงฟิลิปปินส์ได้มากกว่าสองลูกนะครับติดตามวันนี้เชียร์กันทีมชาติไทยที่ราชมังอยากให้ไปเชียร์ที่สนามเยอะๆจริงๆนะเพราะมันเป็นกำลังใจให้กับนักเตะไทยนะครับไปส่งเสียงเชียร์กระตุ้นหน่อยสองทุ่มนะครับสามสิบธันวาคมหรือถ้าใครไปไม่ได้จริงๆหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็รับชมถ่ายทอดสดนะครับ ไทยรัฐทีวี เอส พี บี จี Sport ทู Sport ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมดูแบบจัดเต็มเชียร์ทีมชาติไทยกันวันนี้ปลุกใจฮึกเหิมกันหน่อย จะได้รู้ว่าวันนี้ฟิลิปปินส์จะร้องหรือเปล่าเดี๋ยวหลังสองทุ่มสามทุ่มมาเจอกันขณะที่ฟิลิปปินส์นะเขาก็ปลุกใจกันยกใหญ่เหมือนกันนะครับโค้ชอย่าง โค้ชของพวกเขาอัลเบิร์ตเนี่ยเขาก็บอกเลยว่านี่คือประวัติศาสตร์และต้องเข้าชิงให้ได้เขาเตรียมแผนมาเจอกับไทยไว้ดีมากและเขารู้ว่าจะเข้าชิงยังไงขณะที่นักเตะอย่างอากิโนโดเนี่ยกองหลังที่ค้าแข่งกับระยองเนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนตอนนี้นักเตะจะไม่หยุดวิ่งทุกคนจะทำงานหนักและจะไปให้ไกลที่สุดคือเข้าชิงชนะเลิศให้ได้และจะรักษาโมเมนตัมที่ดีเข้าไปชิงชนะไทยนี่โอ้โหก็รอดูนะครับมันแน่นอนต่างฝ่ายต่างปลุกใจเป็นเป็นเรื่องปกติแต่อยู่ที่ว่าผลการแข่งขันมันจะอยู่ที่ฝ่ายไหนรอลุ้นกันเชียร์ทีมชาติไทยวันนี้ผมอยากให้ทัพช้างศึกส่งท้ายปีแบบสวยๆกดฟิลิปปินส์สักหน่อยสัก สามสี่ เม็ดถ้าทำได้นะแฟนบอลชาวไทยจะมีความสุขมากจริงๆมันไม่มีทางเลือกอื่นไม่มีข้ออ้างแล้ววันนี้ต้องชนะเท่านั้นถ้าไม่ได้เข้าชิงบอกเลยหนักครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้แล้วกันจากนั้นเนี่ยขยับไปดูทีมที่เข้าชิงเป็นที่เรียบร้อยก็คือเวียดนามนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มหรูนะครับเปิดบ้านเอาชนะสิงคโปร์สามต่อหนึ่ง สองนัดเวียดนามกดสิงคโปร์ไปขาดลอยห้าประตูต่อหนึ่งครับคุณผู้ชม แล้วบอกเลยนะครับการที่เวียดนามเขาไปโอนตัวบราซิลอย่างราเฟลสันหรือชื่อเวียดนามอย่างเหงียนซนเซินมาเนี่ยมันทำให้เวียดนามเนี่ยเกมรุกน่ากลัวมากขึ้นปกติกองหน้าเวียดนามเนี่ยบอกเลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่เหงียนเทนลินหรือใครก็ตามนะครับจะเป็นเน้นพละกำลังแล้วก็อาศัยความแข็งแรงอย่างเดียวแต่พอเป็นเหงียนซวนเซินเนี่ยมันมีครบความเร็วความใหญ่แข็งแรงและที่สำคัญเขาเก่งคือลูกซุยลูกหาจังหวะยิงประตูในกรอบเขตโทษเนี่ยผลงานเป็นเครื่องการันตีคุณผู้ชมเป็นตัวจริงเวียดนามลงเล่นสามนัดยิงห้าลูกยิงทุกนัดนำดาวซันโวอาเซียนตอนนี้เข้าไปรอชิงแล้วระวังถ้าไทยไปเจอเหงียนซนเซินเนี่ยต้องทำการบ้านอย่างหนักนะเพราะอย่างที่บอกว่าคือบราซิลครับอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้บราซิลอาจจะไม่ได้เกรดท็อปแต่บราซิลก็คือบราซิลคุณก็ดูไทยลีกทุกวันนี้นักเตะต่างชาติใครแบกก็คือแก๊งบราซิลระวังระวังเลยครับระวังเป็นอย่างดีการที่เหงียนซวนเซินฟอร์มแบบนี้เวียดนามเข้าชิงโอ้โหล่าสุดคิมซังซิกออกมาเปิดใจก็บอกว่าเวียดนามเข้าชิงได้สำเร็จก็ไม่แปลกใจจะเข้าชิงนะทั้งตัวโอนแล้วก็ที่สำคัญเวียดนามแทบจะเป็นทีมหนึ่งที่จัดชุดใหญ่มาและเขาหวังจะเป็นแชมป์แน่นอนเพราะเขาไปเก็บตัวถึงเกาหลีใต้เขาบอกว่านี่คือเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของเวียดนามการเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดเราต้องไปต่อไม่ว่ารอบชิงจะเป็นไทยหรือฟิลิปปินส์ก็ไม่สำคัญเพราะตอนนี้เวียดนามพร้อมมากๆและเราจะวางกลยุทธ์การต่อสู้ที่เหมาะสมกับคู่ต่อสู้ที่จะเจอและจะแสดงความแข็งแกร่งจิตวิญญาณของเวียดนามเพื่อคว้าแชมป์มาครองเจอไทยก็ไม่กลัวเจอฟิลิปปินส์ก็ไม่กลัวนี่เอาครับประกาศนอกจากนี้แฟนเวียดนามบอกไม่กลัวใครเพราะมีเหงียนซนเซินเขาบอกว่าเดี๋ยวใช้บราซิลจัดให้แน่ คือตอนนี้เวียดนามเขาไม่สนนะเขาอยากเป็นแชมป์เขาขอผงาด เออก็เดี๋ยวรอดูว่าไทยจะไปตามนัดอยากเห็นหน้าทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามผมว่ามันมันมันสนุกแน่นอนเชียร์กันวันนี้ไทยชนะฟิลิปปินส์แล้วเข้าชิงให้ได้ผมบอกเลยว่าต้นปีมันจะประเดิมไปด้วยความมันของฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งแมตช์วันที่สองแล้วก็วันที่ห้าในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็ติดตามรับชมละกันนะครับอ่ะเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงนะครับการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วยสี่พรีเซนเตอร์นะครับนำโดยมาดามแป้ง ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศแอนทองประสมแอปทักษอรและก็พิธีกรมากความสามารถป๊อปวราวุธตัวแทนสามประกันไฮไลท์ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุประกันเดินทาง ตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจคาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ